สวัสดีจ้า เจอกับแม่เนียมอีกแล้วนะคะ มาเช้านี้สิพากินข้าว กินข้าวกับซุปเห็ดกับปลาทูทอด ได้ยังกิน มามากินนำกันมากินนำกัน กินง่ายๆ กินง่ายๆ ซุปเห็ดค่ะ ซุปเห็ด แล้วก็ปลาทูทอด มีแตงกวา มีผักกวางตุ้ง ผักชี ผักใบเลื่อย ต้นหอม กินกับซุปเห็ด มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆนำกัน ผักชี ปลาทูทอดจ้ะ กินซุปเห็ดเช้านี่ ข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่ มื้อนี้ขอนแก่นฝนบ่ตก บ่มีฝน บ่ได้ลงคลิปโดน ด้วยเหตุหลายประการ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปกินข้าว ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้กดติดตามกดไลค์ อ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่ายังบ่ได้ตอบเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปเด้อ ซุปเห็ดนางฟ้าจ้ะ แซ่บอยู่ กินกับข้าวเหนียว ต้นหอม มากินนำกันเด้อแซ่บๆ ข้าวเหนียวคุยปลาทูทอด สำหรับทุกๆท่านนะคะ บ้านยายเลี้ยงแมว มันถือกินปลาทูมันกำลังขอปลาทูอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับ สมาชิกใหม่ที่เข้ามากดติดตามในช่องแม่เนียม ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เรายูทูบเบอร์ด้วยกัน เราก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอด ปกติก็สิเฮ็ดกับข้าวค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ ก็เลยสิมากิน กินข้าวนี่ละ ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง กินง่ายๆค่ะ เฮาคนอีสานกินง่ายๆ ก็สิหาโอกาสตอบคอมเมนต์ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในช่อง ที่มีความคิดเห็นเข้ามาในช่องของแม่เนียมนะคะ ขอบคุณนะคะ ถึงรายเก่ารายใหม่นะคะ แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่ากินบ่ได้หลาย แล้วคนมีอายุแล้วเนาะ ยายหกสิบ <coughs> หกสิบห้าปีแล้ว แต่ก็มักกินอยู่ แต่กินบ่ได้หลาย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียม คลิปนี้กะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันในคลิปหน้า ผู้ใดมีความเห็นอย่างใดหรือสิเข้ามาคุยกัน ก็ยินดีนะคะ ทุกๆท่านค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ